มีงานครั้งคราวใดนึกถึงเรามาที่เดียวได้ของครบจบที่ร้านจักริดสังฆภัณฑ์หรือร้านแฝดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี บริการของใช้พิธีงานต่างๆ เช่น งานบวช งานแต่ง งานขึ้นบ้านใหม่ งานศพ และงานอื่นๆ พร้อมให้คำปรึกษาพบกับผู้บริหารงานหนุ่มไฟแรง มีประสบการณ์งานมากกว่า 30 ปี มิตรภาพเป็นกันเอง พร้อมทีมงานต้อนรับน้ำใจดี ในราคาย่อมเยา รับรองท่านมาที่นี่แล้วท่านจะไม่ผิดหวังกลับไป มีของครบจบที่ร้านแฝด ใส่ใจลูกค้าประดุจดังญาติมิตร จำหน่ายโลงศพราคาส่งและปลีก ดอกไม้หน้าศพ มีดอกไม้สดและดอกไม้แห้ง ดอกไม้หน้าเมรุ พร้อมผูกผ้าประดับตกแต่งสวยงาม ของชำร่วยโกศใส่กระดูก สังฆทาน กัณฑ์เทศน์ พระไตรบังสุกุล ผ้าขนหนูมาติกา สติกเกอร์ติดของชำร่วย กระดาษห่อเหรียญวานทาน พวงหรีดดอกไม้สด หรือจะเป็นพวงหรีดแบบของใช้มากมายหลายแบบ มีให้ท่านได้เลือกสรร ดอกไม้จันทน์ช่อใหญ่สำหรับประธานพิธี ธูปเทียนของใช้ภายในงานศพ และพิธีงานอื่นๆ อีกมากมาย ติดต่อสอบถามพูดคุยได้กับเราที่เบอร์โทร 036 441 474 083 909 9904 และ 090 965 550 มีงานครั้งคราวใดนึกถึงเรามาที่เดียวได้ของครบจบที่ร้านจักริดสังฆภัณฑ์หรือร้านแฝดอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะ ขอให้รวย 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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะ ขอให้รวย ขอให้รวย